YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวบ้านสวนของอลิสนะคะ บ้านสวนของเพื่อนหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ ตอนนี้ อันนี้มาดูอันดับแรกเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ดอกทานตะวันค่ะ
โอ้ดอกทานตะวันค่ะ
ปลูกเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไงอลิสมาโบกมือทักทายหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เจเบล เข้ามาทางนี้ได้เลย
อลิสคะอันนี้ยังไม่แก่ใช่ไหมคะ เพราะว่ายังไม่เห็นเมล็ดทานตะวันเลย แล้วมีอะไรปลูกอีกคะ โอ้ นี่คือมะแวงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและหนูมี
มะแวงมีรสขมมากเลยนะคะ เนี่ย แต่เป็นยาค่ะ ยารักษา ตรงนี้คืออะไรคะ มันคือบวบใช่ไหมหนูยิ้มหนูแย้มมาดูตรงนี้ค่ะ
อาจจะเป็นบวกอยู่แค่ หนูก็ปลูกตั้งเยอะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
นะคะตรงนี้มีเยอะมากเลยค่ะ
อะไรเหรอเนี่ยยะ
ค่ะบอม
เยอะมาก
โอ้ โห หนูยิ้มอ้วนมากเลย
อันนี้จับแมลงสาบค่ะ
โอ้ นี่ที่ดักแมลงเหรอ มันเป็นยังไงเหรอคะ มันดักยังไงเหรอคะ
ถ้าเห็นรูตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็มีดอกไม้อยู่ในนั้นและผึ้งและแมลงสาบมันก็จะชอบมาอยู่ในนี้และพอมันหาทางออกไม่เจอมันก็จะเข้ามาในนี้ และพอมันเหนื่อยมันก็จะตกมาในนี้
โอ้ เป็นวิธีการดักจับแมลงตามธรรมชาติ ไหนขอดูหน่อยค่ะ ส้มเขียวหวานจริงๆเหรอคะ
นี่ค่ะ อันนู้นมันเหี่ยวปลูก
ส้มเขียวหวานจิ๋ว
อ๋อเอาดูสิ
นะให้น้ำมันค่ะ
อันนี้มันกำลังจะเริ่มโตค่ะ
อันนี้ก็คือต้นมะม่วงค่ะอุ้ย
โอ้ย อันนี้เต็มเลย
รองเท้าหายไปไหน นี่ไงสวนใหญ่
โอ้ส้มโอค่ะ
นี่ไงส้มโอใหญ่ค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
กำลังจากลูกเรียน
และต้นนี้เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าต้นอะไรคะ
ต้นมะละกอ
อ๋อ ถูกต้องต้นมะละกอ
มีผลด้วยนะคะต้นนั้นค่ะ
ยังไม่มีผลสักผลเลย นี่คือต้นมะละกอดูนะคะ ใบมันเห็นไหมคะ จะไม่เหมือนใบไม้ทั่วไปนะคะ อ๋อ ต้นถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นั่นไง แม่ปุ๋ยเห็นแล้ว
อะ
ต้นถั่วฝักยาว
ยิ้มแย้มเยมดแดง
เขาจะว่า
มดแดงก็ช่างเถอะ
นี่ไงต้นถั่วฝักยาวค่ะ ตรงนี้คือต้นลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะมันคือต้นลำไย
อ๋อจริงเหรอแม่ปุ๋ยทายผิด คือต้นลำไยเด็กๆขึ้นไปได้ไหมคะเนี่ย โอ้มีต้นกล้วยด้วยนะคะ ตรงนู้นอ่ะ โอ้เด็กๆขึ้นปีนต้นไม้แล้ว
นอนนี่ นี่
ตอนนี้เรากำลังจะ ขุดจี้กุ่งนะคะ จี้กุ่งก็คือ น่าจะเป็นจิ้งหรีดหรือเปล่าคะ
เอ้านั่นไงอาเลียเก็บมาแล้ว
โอ้ยนั่นไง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 
อย่าจับอย่าจับมันเจ็บนะ
อาเลียจับได้เลย
ไม่เอาไม่ค่ะ
อาลิส
โอ้ยหนูเยอะโอ้ยเบี้ยเบี้ยไปโน่นไปโน่นหายไป
เออหนีไป
จับเลย
เลย
มันหนีไปแล้ว
เราดูใหม่ด้วย
ไม่ใช่
จะเจอไหมนะ
อาเลียหาสิรูมันอยู่ไหนลองหาดูสิคะ
ไม่เอาไม่เอา แต่แม่หนูเห็นรูจิ้งหรีดอีกนะ
ไม่มี ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
แม่หนูเจอรูจิ้งหรีดด้วยนะ
ตอนนี้นะคะ พี่จะขึ้นไปตัดต้นมะพร้าวให้เด็กๆแล้ว
แม่มาถึงนี้
นี่ตกไปหนึ่งลูกอลิสระวังนะคะระวัง
อาลิส be careful.
หมุน อ๋อต้องหมุนเท่านะคะ มันถึงจะง่ายถ้าดึงมาโอ้หล่นแล้วหล่นแล้ว นี่สองลูกพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
พออลิคะเพื่อนล่ะเพื่อนยังไม่ได้กินเลยของเพื่อนอ่ะ เจ๊แกมาคาระมาต้น
ฮึบ นี่หนูแย้มโหหนูแย้มลูกเนี้ยใหญ่มากเลยหนูยิ้ม ใหญ่มาก
หนูยังยกได้
โห ไปจะพามาดูสวนมะนาวนะคะหนูยิ้มค่ะหนูแย้ม
แม่ปุยค่ะอาลีบอกว่าห้ามไปลึกเพราะมีงู
มะนาวเก็บ อ๋อเนี่ยดูสิคะ
ใช่เพราะว่าของพ่อมันข้ามไปแล้ว
มะนาวเต็มเลย
เก็บได้ไหมอลิสเก็บได้ไหม
ค่ะ หนูยิ้มเก็บยังไงล่ะคะอลิสบอกเพื่อนหน่อยค่ะ
ขอเก็บด้วย
โอเค
ถ้าเห็นแบบนี้ใช่ไหมก็หมุนแบบนี้ หมุน
อ๋อหมุนเอาโอ้หลุดง่ายมากเลยค่ะ
ขอลองได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะต้องลูกแบบโตๆนี่หนูแย้มตรงนี้ค่ะ
นี่ไง อ๋ออายังมีโตกว่านี้นะ
ตรงเนี้ ยลูกใหญ่มากเลยค่ะหนูแย้ม
เดี๋ยว
หมุนหมุน โอ้โหไหนดูหน่อยสิคะโอ้โหโอ้โหเด็กๆไปเอาตะกร้ามาใส่มะนาวเลย
เยอะจัง
โอ้ มาดูนี้แล้วโอ้โหต้นนี้อะค่ะมะนาวตกเต็มเลยตกข้างล่างเต็มเลยค่ะ
ต้นมะพร้าว
ลูกใหญ่มากเลยดูสิคะ เนี่ยลูกนี้หมุนเลย
มันไม่ถึงก็ไม่
จับหมุนหมุนเลย ได้ไหมได้หรือยัง
ฟักทองของพ่อนี่นะ
นี่ไงออกแล้วสวยมากเลย
อะไรอ่ะ คือของพ่อ
โอ้โหตรงนี้จะเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ค่ะ
ทำไมของหนูไม่ใช่หนู
อลิสแม่ปุ๋ยอยากรู้มากเลยตรงนี้คือต้นดอกรักนะคะหนูยิ้มหนูแย้มดูสิคะสวยมากแต่เป็นดอกรักสีม่วง
นี่อะไร
ดอกรักที่เขาเอาไปร้อยพวงมาลัยค่ะ
อ๋ออันนี้อาจจะเป็นผลนะ
ปกติจะเห็นเป็นสีขาวแต่อันเนี้ยเป็นสีม่วง
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะอาจจะเป็นผลของมัน
เอาลองดูสิคะ นี่คือดอกตูมนะคะถ้ามันดอกบานมันจะบานเหมือนเป็นดาวนะคะ โอ้โหตรงนู้นนะมีเพลกราวด้วยนะคะ เมื่อกี้หนูยิ้มหนูแย้มไปเล่นละ วันนี้สนุกสนานมากๆเลยเราได้ทั้งไข่ไก่ที่อยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ได้มะนาวกลับบ้านค่ะโอ้โห งั้นหนูยิ้มหนูแย้มไปตรงนู้นแล้วงั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปหาเด็กๆก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย